ผมย้อนภาพกลับไปในที่เกิดเหตุก่อนคุณผู้ชมเห็นรถที่ตกอยู่ข้างทางใช่ไหมฮะในจุดนี้เนี่ยเขาไปเจอศพเนี่ยนะฮะทางด้านของคุณเดชนรงค์คุณเดชนรงค์เนี่ยถูกทางด้านของภรรยาคุณนันทิดายิงฮะถามว่ามันเกิดอะไรไล่เลียงที่ไปที่มาคุณนันทิดาตอนหลังแกโดนจับแล้วแกบอกว่าระหว่างขับรถทะเลาะกันผัวพี่ขี้หึงมากแล้วผัวพี่เนี่ยเป็นเจ้าของสนามยิงปืนบีบคอพี่พี่ก็เลยเอาปืนเนี่ยที่วางอยู่ยิงสวนจนผัวตาย คุณผู้ชมครับนี่คือต้นเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสุดท้ายรถตกลงไปข้างทางตอนแรกตำรวจยังจับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้นะฮะแต่เหมือนนันทิดาแกสติหลุดหลังจากแกยิงผัววงจรปิดจะเห็นนันทิดาวิ่งหนี
ใช่ครับมันจะเป็นภาพก็คือจริงๆแล้วตัวของนันทิดาเองนะมันจะมีภาพตอนพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้เป็นคลิปตอนที่เขาไปหลบซ่อนอยู่ในบ้านพลเมืองดีแล้วเขากลัวมากเหมือนตัวสั่นๆนะฮะลักษณะก็คือเข้าไปหลบซ่อนอยู่ภายในบ้านเขาเลยแล้วเจ้าของบ้านพยายามถามบอกเป็นอะไรเป็นอะไรเขาบอกว่าผัวหนูตายหรือยังมันจะฆ่าหนูถ้าผัวไม่ตายหนูกับลูกอีก3คนตายแน่ๆ
นี่ โอ้ตาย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 
หนุ่ยตายแน่ เขาจะฆ่าลูกหนุ่ย3 คน ไปเป็นมาเป็น30 ปีแล้วค่ะเขายังอยู่ไหมคะนะ
ไม่มีใครอยู่แล้ว
แน่แน่แน่ใจนะ
ใครอะใครอะนี่ใครอะ
พวก นี่หนุ่ยชื่อเดียวค่ะคนที่ยิงเข้ามาเนี่ย อ๋อคนที่ยิงเรื่อง หนุ่ยได้เชื่อสติเลยกัน
คุณผู้ชมครับนี่คือนาทีที่นันทิดาหนีมาหาชาวบ้านนะครับและที่นันทิดาพูดก็คือเขาจะฆ่าหนูทั้ง3เพราะตอนที่นั่งรถมากับพี่สามีเนี่ยเห็นบอกว่าพี่สามีมือหนึ่งจับพวงมาลัยแล้วก็อีกมือหนึ่งบีบคอเธอเธอบอกว่าเธออยู่กับผัวคนนี้แล้วทะเลาะกันบ่อยหลังๆเนี่ยผัวเนี่ยหึงเธอมากถึงขนาดที่ว่าโทรศัพท์ก็ไม่ให้ใช้ตอนระหว่างทางเนี่ยก็เลยเอาปืนเนี่ยนะฮะเหมือนขู่จะทำร้ายเธอหยิบปืนได้ก็เลยยิงสวนจนกระทั่งผัวเสียชีวิตเดี๋ยวมันจะมีคลิปคู่กันเลยตอนที่รถตกถนนเพราะว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราตามไปที่ระนองน้องหยกได้คลิปนันทิดาตอนยิงผัวเสร็จแล้วหนีกลับมาที่บ้านส่วนขวามือคือนาทีที่เขายิงผัวแล้วผัวเสียหลักรถฉลับลงข้างทางเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยชาวบ้านซึ่งเป็นพลเมืองดีซ้ายมือที่คุณผู้ชมเห็นเขาก็เลยปลอบนันทิดาให้นันทิดาใจเย็นๆหลังจากนั้นภาพต่อมาครับเขาก็เลยให้นันทิดาเนี่ยออกมาจากบ้านแล้วบอกนันทิดาเดี๋ยวไปแสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจนะเพื่อจะได้บอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าผัวทำร้ายเธอก่อน
เมียคนชายเนี่ยเนี่ย
จำสติได้เลยว่าไม่ต้องรอด อย่างไงหนุ่ยก็ต้องรอด ถ้าหนุ่ยไม่รอดตายกันบ้าน
คนชายนี่จริงไงบ้าใช่ไหมแล้วมันเมาย่าไหมอ่ะ
วันก้อนนะ วันก้อนเมื่อเดือนที่แล้วเช็คได้เลยหนุ่ยแจ้งตำรวจ191มาจับกลางคืนเขาล้อมบ้านทีนึงแล้วหนุ่ยรอดมาได้
มันเมาย่าไหมอ่ะ
หนุ่ยก็ไม่รู้หนุ่ยสัญญาสาบานกับเขาเลยว่าจะทำตัวดีๆนะ
ครับเนี่ยฮะจะสังเกตว่าเธอร้องไห้นะฮะเดี๋ยวขอเปิดภาพที่เกิดเหตุที่รถตกข้างทางเอาขึ้นมาคู่ขนานกันเพราะวันนี้เพื่อจะยืนยันข้อมูลทั้งหมดเนี่ยคืออย่างนี้พอเรื่องมันเกิด2คนในรถเนี่ยแน่นอนยังไงนันทิดาก็ผิดนะฮะที่ฆ่าผัวแต่จริงแล้วเธอจงใจเธอเจตนาหรือเธอป้องกันตัวกันแน่คนที่จะตอบเรื่องนี้เพื่อจะเช็คอาการนันทิดาว่าตกใจจริงไหม พลเมืองดีที่เรียกปลอบใจนันทิดาตามในคลิปเสียงที่คุณผู้ชมเห็นวันนี้เราไปเจอด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะคุณกันทิมาอายุ 49 ปีเป็นพลเมืองดีที่ตัวของนันทิดาเนี่ยเดินทางเข้ามาขอความช่วยเหลือเขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นตัวผู้หญิงคนนี้วิ่งเข้ามาแล้วดูท่าทีตกใจมากๆโดยมีการวิ่งออกมาจากรถที่ว่าประสบอุบัติเหตุอยู่กลางถนนณตอนนั้นเขาก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้นะว่าสามีเนี่ยถูกนันทิดายิงตายตอนนั้นเองเขาดูหวาดกลัวมากแล้วเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยแหละเป็นคนยิงสามีแล้วถามอยู่ย้ำๆว่าผัวตายหรือยังผัวตายหรือยังปรากฏตัวเองพยายามจะปลอบใจคล้ายๆผู้หญิงคนนี้กลัวมากๆสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของนันทิดาก็ยอมรับทันทีว่าฆ่าผัวแต่ถ้าไม่ฆ่าตัวเธออาจจะถูกฆ่าแทนนะฮะ
เป็นมาเป็น30
มีผู้หญิงวิ่งแบบว่าร้องไห้ไปเลยแล้วบอกว่า ผัวจะตามฆ่า แล้วเข้าไปแอบในห้องลูกน้อง พี่ก็เลยอยู่ตรงนี้พี่ก็เลยโทรแจ้งความก่อนโทรสภ.ลาดกูดก่อนว่ามีผู้หญิงวิ่งร้องไห้ไปในบ้านเราขอความช่วยเหลือว่า มีผัวจะฆ่าแล้วก็พอไปเจอรถพี่ก็เลยจอดแล้วก็เลยดูว่าเอ้ามีรอยกระสุนด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ้อมไปดูก็เอ้าเห็นมีผู้ชายนอนอยู่ พี่ก็งงๆอ่ะเนาะพี่ก็เลยว่าเข้าบ้านดีกว่าไปดูผู้หญิงก่อนเสร็จพี่ก็เข้าไป เรียกอะไรอย่างนี้เขาก็คือแง้มประตูมือก็คือกำไม้เท้า ไว้ค้ำยันลูกน้องอ่ะเมื่อก่อนขาหัก อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบสั่นเลยนะมือไม้สั่นหน้าเนอซีดร้องไห้ด้วย ถามเลยว่ายังอยู่ไหม เขาไปหรือยังเขาไปหรือยังยังอยู่ไหมอะไรอย่างนั้นแล้วก็ตามนั้นเลยแล้วก็พี่ก็เลยบอกว่าใจเย็นๆนะ
คือคนที่เข้าไปช่วยปลอบนันทิดาหลังจากยิงสามีเนี่ยนะฮะล่าสุดวันนี้เราเจอตัวนันทิดาเราเดินทางไปที่สภ.ราชกูฏจังหวัดระนองคุณนันทิดาเองวันนี้ถูกสอบปากคำเนี่ยฮะเขาว่ายังไงเขายอมรับผิดไหม
คือตัวคุณนันทิดาไปให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกไปเลยว่าตัวของสามีเขามีอาการคือหึงหวงแล้วเขาบอกอยู่กินกันมา20 กว่าปี มีลูกด้วยกันทั้งหมด3คนด้วยกันปรากฏว่าพฤติกรรมหึงหวงเนี่ยหึงรุนแรงถึงขั้นบอกว่าไม่ให้พกโทรศัพท์อันนี้เขาไปบอกตำรวจแต่ตอนที่เจ้าตัวสอบปากคำเสร็จแล้วเนี่ยออกมาจากห้องสอบ4ชั่วโมงนะฮะคือเธอยื่นวงเงิน 300,000 บาทในการประกันตัวเราเลยสอบถามว่าจริงๆแล้วอยากจะพูดอะไรหรือเปล่าเธอตอบสั้นๆบอกว่าให้การกับตำรวจทุกอย่างไปหมดแล้วแต่ยืนยันบอกไม่ได้ตั้งใจฆ่าผัวแต่ผัวทำร้าย
และที่สำคัญบอกว่าผัวเองเนี่ยเป็นนักกีฬาใช่ไหมลูกชายเขาก็เป็นนักกีฬาด้วยลูกชายเป็นนักกีฬายิงปืนนะฮะส่วนผัวเป็นเจ้าของสนามยิงปืนและเธอก็เล่าให้ฟังอันนี้ตามข้อมูลตำรวจอย่างที่บอกผัวมือหนึ่งจับพวงมาลัยอีกมือหนึ่งบีบคอเธอเธอเองก็เห็นว่าปืนเนี่ยวางอยู่ข้างกายก็เลยยิงสามีและเหตุการณ์ทั้งหมดเธอยังบอกด้วยนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่สามีหึงไม่ให้เธอเล่นโซเชียลมีเดียเป็นเวลา2
ใช่เป็น ลูกเป็นนักกีฬา
ปีเต็มมือถือก็ไม่ให้พกเนี่ยนะฮะแล้วถามว่าปืนอยู่ตรงไหนอันนี้ตำรวจถามปรากฏว่าปืนวางอยู่ตรงเบาะฮะก็เลยหยิบปืนแล้วยิงใส่มีเสียงเธอด้วยเธอตอบสั้นๆนะฮะ
เห็นว่าเขา
เราทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ โทรศัพท์เรานี่เขายึดไปเป็นของเองไม่ให้ใช้เลย แล้วเมื่อวานนี้
แล้วลูกๆจะยังไงพี่หลังจากนี้น้องๆจะยังไงต่อพี่
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับเอาจริงวันนี้พอผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปที่ระนองเราไปย้อนวงจรปิดก่อนผัวเมียคู่นี้จะทะเลาะกันในรถเนี่ยคือจริงๆมันเหมือนกับไม่มีลางสังหรณ์อะไรทั้งสิ้นเกิดขึ้นแต่ร้านค้าร้านหนึ่งเนี่ยส่งวงจรปิดให้ช่อง8บอกว่าจริงๆตอนที่สามีกับภรรยาคู่นี้มาซื้อยาเส้นปรากฏว่าเหมือนกับผู้หญิงเนี่ยเหมือนพยายามจะลงจากรถดูเหมือนจะทะเลาะกันมาก่อนเนี่ยนะฮะนี่คือภาพใช่ไหม
ใช่กล้องวงจรปิดเป็นร้านค้าห่างจากจุดที่ตัวของคุณ
นันทิดายิงสามี
นันทิดายิงสามีเนี่ยก็คือเดชณรงค์จะลงมาจากรถแล้วก็มาซื้อยาเส้นที่ร้านขายของชำจุดนี้ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักกิโล900 เมตรฮะตรงจุดนี้จะเห็นว่าตัวเดชณรงค์ลงมาเพียงคนเดียวส่วนรถของเดชณรงค์เนี่ยจอดอยู่นอกร้านจังหวะนี้แหละตัวของเดชณรงค์ซื้อของเสร็จก็กลับออกจากร้านไปแต่ลูกจ้างร้านเนี้ยเขาสังเกตเห็นว่าคล้ายๆว่าคนในรถมีผู้หญิงอีกหนึ่งคนแล้วเหมือนทะเลาะอะไรกันบางอย่างผู้หญิงเหมือนจะเปิดประตูแล้วจะกระโดดลงจากรถลงมาณตอนนั้นเขาก็สงสัยแล้วเฮ้ยทะเลาะอะไรกันผ่านไปไม่นานมีคนมาแจ้งบอกเฮ้ยประมาณ2 กิโลมีรถประสบอุบัติเหตุชนต้นไม้มาทราบอีกทีนึงก็คือเป็นลูกค้าร้านเขามันจะมีกล้องอีกตัวหนึ่งเปิดภาพตัวต่อมาเลยฮะจะเห็นว่าหลังจากเดชณรงค์ออกจากร้านนี้มาแล้วจะเป็นการเหมือนขับรถชะลอชะลอออกจากร้านไปไม่แน่ใจว่าช่วงนี้ทะเลาะกันหรือเปล่า
อ๋อเพราะที่บอกว่าอาจจะมีบีบคอด้วยข้างหนึ่งและจับพวงมาลัยข้างหนึ่งเนี่ยนะฮะอันนี้จะเป็นภาพสุดท้ายก่อนที่หลังจากนั้นจะเกิดการยิงกันเกิดขึ้น
ใช่ แล้วพอใกล้จุดเกิดเหตุมากยิ่งขึ้นห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ500 เมตรเหมือนรถเร่งความเร็วมากขึ้น
นี่ฮะ ขอกลับไปที่ร้านค้าสักนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้เราได้เจอกับโชว์เป็นลูกจ้างในร้านขายของชำเนี่ยแหละแล้วก็บอกว่าตัวของพี่ผู้ชายมาซื้อใบยาสูบเนี่ยนะครับ25 บาทแล้วก็เห็นว่าพี่ผู้ชายขึ้นรถไปดูเหมือนมีจังหวะจะทะเลาะกับทางด้านนันทิดาแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตัวเองไม่ได้สนใจจนกระทั่งทุ่มกว่าๆมีการแจ้งถ้าดูจากภาพรถที่ตกอยู่ข้างทางเขาบอกตอนนั้นเนี่ยยังคิดว่าเป็นอุบัติเหตุไม่นึกว่าทางคุณนันทิดาซึ่งเป็นภรรยาอยู่ในรถที่พยายามจะหนีกลายเป็นคนร้ายยิงสามี
มีอะไรเลยนะ ถ้าทาง ปกติเลย ใช่ แล้วไฟไม่ได้ลงมาตอนที่เดินกะ ผู้ชายอ่ะขึ้นรถแล้วก็เห็นแวบๆอ่ะผู้หญิงเหมือนกับทะเลาะอ่ะ เห็นด้านหลังอ่ะ แล้วก็เขาก็ลงมาเหมือนกับทะเลาะ แล้วมีอีกคนไทยสองคนดูอ๋อเขาก็บอกว่าทะเลาะกันพูดแบบนั้นนะแล้วก็ขารถไปประมาณฝั่งนู้นนิดนึง มีประตูออกมาอีกเปิดมาอีกเหมือนกับทะเลาะแล้วก็เขาก็พูดอยู่สองคนว่าเปิดอีกแล้วเปิดอีกแล้วเขาก็พูดแบบนั้นอยู่
นี่ฮะ คุณผู้ชมครับแต่เรื่องนี้เอาจริงเราก็เข้าใจนะฮะเพราะทั้งคู่มีลูกแล้วลูกเขาก็อนาคตเห็นบอกว่าโตๆอนาคตดีด้วยกันหมด3ชีวิตแต่วันนี้เอาจริงทางครอบครัวของทางด้านคุณนันทิดาเป็นคุณยายรัตดาเป็นแม่ของคุณนันทิดาวันนี้ก็เปิดใจกับช่อง8บอกว่าเอาจริงตัวลูกเขยเนี่ยเคยขู่จะทำร้ายคุณนันทิดาหลายครั้งหลายคราและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับเคยขู่ว่าจะขับรถชนให้ตายด้วยนี่หรือเปล่าถ้าเราย้อนกลับไปคลิปที่ชาวบ้านถ่ายมาเมื่อกี้เนี่ยขอกลับไปที่คลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ตอนนันทิดาไปซ่อนตัว คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่นันทิดาแกหวาดผวามากๆเนี่ยฮะแล้วแกเหมือนกับพูดกับชาวบ้านบอกว่าผัวพี่ยังอยู่ไหมผัวพี่ยังอยู่ไหมเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะเปิดเสียงข้อคอหน่อยสิฮะเนี่ยฮะคือปรากฏว่าวันนี้เราไปสอบถามแม่ของนันทิดาแม่เนี่ยบอกกับเราตรงกันนะฮะบอกว่านันทิดาเนี่ยกลัวสามีมากเพราะสามีเคยขู่จะฆ่าเคยจะขับรถชนและเป็นไปได้ไหมว่าเมื่อวานนี้ตอนที่เกิดเรื่องก็น่าจะเป็นแบบนี้อีกคือสามีน่าจะขู่ทำร้ายเธอก็เลยต้องตัดสินใจชักอาวุธปืนของสามีแล้วก็ยิงสุดท้ายเธอก็เลยต้องวิ่งไปขอชาวบ้าน ทำการช่วยเหลือเนี่ยนะฮะส่วนอาวุธปืนทั้งหมดมันก็เป็นปืนของลูกเขยซึ่งลูกเขยเปิดธุรกิจเปิดสนามยิงปืนเวลาไปไหนมาไหนจึงพกปืนตลอดเวลาไม่ใช่ฝ่ายหญิงเตรียมปืนไปนะฮะ
มีลูกตั้งอายุ20แล้ว
อืม แล้วเขาคบกันมาเนี่ยความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างจ๊ะแม่
เขาทะเลาะกันเรื่อย
อืมเรื่องอะไรจ๊ะ
ก็ ไม่รู้เรื่องเขา
อืมคือใครเป็นคนชวนทะเลาะใครยังไงจ๊ะแม่
พวกผู้ชายนั่นแหละ
อืม เขาชวนทะเลาะยังไงบ้าง
เขาจะฆ่ามั่งเขาจะ ไอ้ ขับรถไปชนอะไรให้ตาย
อืม
มั่งปะนั้น
คือตายทั้งสองคนว่างั้น แล้วที่ผ่านมาเขาเคยลงมือก่อเหตุไหมผู้ชายอะค่ะ
ก็ยังไม่ได้มีเลย
อืมเขาเคยตบตีลูกสาวเราไหม
มันก็ตีแต่มันไม่ เยอะ
อืมเปิดไม่ให้ใช้โทรศัพท์เลยจริงไหม
จ้ะ ใช่จริง
จริงเหรอเป็นยัง
คุณผู้ชมครับจะยังไงก็ตามแต่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น